สวัสดีค่ะ เจอกับพี่วรุตาอีกแล้ว วันนี้มีของมา present อีกแล้ว ใครที่ไลฟ์เหนื่อยหิว แวะบ้านพี่วรุตาได้นะคะ พร้อมค่ะ แล้วมาดูนะคะวันนี้ถ้ามาพักเหนื่อยมาทานอะไรบ้านพี่วรุตาแล้วจะมีอะไรให้ทานบ้าง อันดับแรกพี่วรุตาแหมอยากจะนำเสนอ เอาปลาแซลมอนเหมือนทุกครั้งเลยค่ะ ปลาแซลมอนแต่วันนี้พิเศษค่ะหุยมืด วันนี้พิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นปลาที่ว่ายน้ำจากธรรมชาติไม่ใช่ปลาที่อยู่ในกระสังที่เขาเลี้ยงนะคะ เป็นปลาที่ว่ายไปมาตามกระแสน้ำตามธรรมชาตินะคะ อันนี้บอกได้เลยนะคะว่าพิเศษมากๆเลยเห็นยี่ห้อไหมคะ อันนี้แพงมากเลยล่ะค่ะตัวนี้ แหมพี่วรุตาวันนี้ก็ได้มาห้าอัน กินไม่ทันเลยค่ะ แหมของข่าวละ เดี๋ยวมาดูอันนี้ เพื่อนๆรู้จักอันนี้ไหมคะ ก็เรียกว่า ควาร์คครีมอะ ควาร์กตัวนี้เป็นเหมือนกับนมนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะข้น เราไว้ใช้ทำใส่เป็นโยเกิร์ตใส่ ใส่กินคู่กับพวกผลไม้ หรือว่าใช้ใส่คู่กับน้ำผึ้งทานอร่อยมากๆเลยค่ะ พี่วรุตาได้มาสองกระปุก แล้วกระปุกนี้นะคะ อันหนึ่งห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโล โอ้โหโหโห เป็นอะไรที่แบบ อือหือ อือหือ สองกระป๋อง หนึ่งกิโล งานนี้อ้วนแน่นอน มาเป็นกระปุกแล้ว เดี๋ยวมาเป็นกระป๋องค่ะ อันนี้พิเศษค่ะ สำหรับคนที่ต้องการจะลดความอ้วน นี่แหละค่ะ เป็นแบบฟิตเนส ฟิตไลน์ fat น้อย อะไรน้อย น่าทานมากๆเลยค่ะ ยี่ห้อนี้แนะนำนะคะ ให้ไปซื้อทานกันแล้วกินแล้วผอมเลยค่ะ นี่ก็เป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตแบบธรรมชาติไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะ เป็นแบบธรรมชาติกินแล้วร่างกายได้รับประโยชน์เต็มที่เฮ้ อันนี้ อือหือ อือหือ สำหรับคนที่ อยู่เมืองนอกจะรู้จักซาซิกิ ซาซิกินี่มาจากประเทศกรีกค่ะ กินคู่กับ กันไอ มันฝรั่งหรือไม่ก็กินคู่กับพวกเนื้อสัตว์จะอร่อยมากเลยค่ะ พวก ย่าง พวกบาร์บีคิว พวกอะไรพวกนี้อร่อยมาก อันนี้แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลยหูทำไมมันมืดจังล่ะเนี่ย แนะนำเลยค่ะตัวนี้ ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยจะมีไหม แต่ที่นี่โหทานแล้วข้างในก็จะเป็นเนื้อครีม ใส่โยเกิร์ตทำอะไรอร่อยมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะ ซาซิกิ แล้วก็อันนี้อ่ะฮะ ตัวนี้ อย่ามืด ตัวนี้เป็นปลาค่ะ เป็นปลาแอริงสตอฟใส่ในคู่เอ้ยใส่ใน อ่าไอ้ครีม แล้วก็ข้างในก็จะมีพวก อ่าหัวหอมแล้วก็ ไอ้ก็เรียกแตงกวาดองร่วมด้วยอร่อยมาก อันนี้กินคู่กับขนมปังหรือจะทานคู่กับมันฝรั่งต้มก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อปลาอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยววรุตาให้ดู นี่ละค่ะ เป็นเนื้อปลาอยู่ข้างใน เวลาทานก็จะมีเนื้อครีมอยู่ข้างในด้วย วรุตาอยากเปิดให้ดูค่ะ แต่เปิดแล้วก็ต้องทานเลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อปลาเดี๋ยวมันจะเสีย เพื่อนๆเห็นหน้าไหมคะ มืดเนาะ นี่ละค่ะ เป็นเนื้อครีมงองแงงงองแงงอยู่ในกระป๋องอันนี้นะคะ งองแงงงองแงงอยู่เนี่ย แล้วก็ทานคู่กับขนมปัง หรือทานคู่กับมันฝรั่งอร่อยมากค่ะ มันฝรั่งต้มนะคะ วันนี้ก็ได้มาสามกระปุก อาหาร อาหารเช้าคาราเมล คาราเมลตัวนี้สำหรับคนที่จะลดความอ้วนอย่าไปสรรหามาทานนะคะ เพราะว่ามันหวานทีเดียว ถ้ากินคู่แล้วเนี่ย อื้อหือ ต้องหาอะไรมา มา มาเสริมพวกน้ำมะนาวนิดนึงอันนี้ เห็นแค่ภาพนี่เราก็รู้ว่าโหยคาราเมล เห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะ ไหลย้อยขนาดนี้บอกได้เลยนะคะ หวานสุดๆ วรุตาจะมาทานร่วมกับนม หรือไม่บางทีก็ใส่ผลไม้ร่วมด้วยใส่มูสลี่ใส่พวกนี้ความหวานก็จะลดลงไปค่ะ อันนี้ก็ทานได้ อันนี้เหรอ วรุตาได้มาวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อัน โอ้โห แล้วก็นี่ก็เป็นเช่นเดียวเหมือนเดิม อันนี้เป็นแผ่นชีสนะคะ แผ่นชีสที่เขาตัดมาเป็นแผ่นๆแล้วไว้กินคู่กับอาหารเช้าฝรั่งว่าจะทานกันนะคะ อันนี้ได้มาสองอัน และอันนี้ก็จะเป็น เนื้อไก่ค่ะ เป็นเนื้อไก่ที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆที่เป็นเนื้อไก่ข้อก้อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้เขาขายนะคะ มืดไปไหมคะเพื่อนๆ หน้ามืดไหม ช่วงนี้หน้าก็มืดไปหน่อยแล้ว เพลียจัด แล้วก็อันนี้ อ่าโอ้ย อย่ามืดสิคะ อักติเมล อักติเมล ดื่มตอนเช้าเหมือนกับลักษณะเหมือนยาคูเลยค่ะ ดื่มตอนเช้าร่างกายจะแข็งแรง แต่วรุตาขอดื่มตอนนี้ค่ะ ไม่รอเช้าแล้ว บำรุงร่างกายค่ะ จะได้มีแรงสู้ต่อ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าสำหรับ Immune System หรือ Immune System ภาษาเยอรมัน ภาษาไทยเราก็เรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ กินแล้วภูมิคุ้มกันร่างกายของเราจะแข็งแรง ทำให้ร่างกายของเรากระชุ่มกระชวยแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ เพื่อนๆมากินด้วยกัน อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ เมืองไทยน่าจะมีนะคะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆเหมือนกับยาคูเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นลักษณะน้ำนม อร่อยมากเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้อักติเมล ก็วรุตาก็ได้นม อันนี้ Fresh Milk ก็เรียกว่านมสดค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นมสด กระปุกแค่นี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ ครึ่งลิตรค่ะ อยู่ครึ่งลิตร แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะว่าตรงข้างล่างเนี่ย ก็จะเขียนว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ fat หมายถึงว่าความที่มีไขมัน ไขมันแค่ หนึ่งจุดห้า เองค่ะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับคนที่ต้องการไขมันน้อยๆ ก็ใช้ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการเยอะก็จะมี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ก็เลือกลองใช้กันดูนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการไขมัน ไขมันมาก หรือมีไขมันเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องการเพิ่มมากขึ้น ก็ใช้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนซื้อก็ดูด้วยนะคะ แล้วก็ อือหือ วันนี้ present ของ และอันนี้โหยเป็นลักษณะเหมือนของ Actimel เมื่อกี้ที่วรุตาบอกเป็น Actimel เหมือนกันค่ะ แต่ไอตัวนี้สำหรับเด็กน้อย หลอกล่อหลอกเด็กหลอกเด็ก อันนี้สำหรับ หลอกเด็กค่ะ มีรูปน่ารักน่ารักเห็นไหมคะ เป็นรูปการ์ตูนการ์ตูน แล้วก็อันนี้แม้กระทั่งกล่อง ก็ยังน่ารักเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาแกะให้ดูนะ ว่ามีรูปอะไรบ้าง อันนี้รูปปลาน้อยน่ารักมากเลย ไอตัวนี้และตัวนี้ นี่ใครรู้จักมั่งคะตัวนี้ตัวอะไรน่ารักมากไอ้เจ้าหนูราตาตุยหรือเปล่าวรุตาไม่แน่ใจ แล้วก็นี่ ตัว อี ที น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมาก อี ที แล้วก็นี่ ตัวนี้ชื่ออะไร Monster นี่นี่นี่โอ้โหเพื่อนเพื่อนเห็นไหมมันจะมืดเป็นเห็นไหมคะ Monster มอน มอนมอน Monsters อ่าฮะเออเขาเขาเขียนไว้ให้แล้วนี่นะโอ้ยโง่จัง ว่าตัวเอง ส่วนอันนี้ก็เป็น Toy Story อ๋อ นี่ก็เขียนไว้ให้แล้วค่ะ วรุตาไม่ได้อ่าน เดี๋ยวนะคะ นี่ไงคะ ก็เขียนว่าเป็น Toy Story โหยรุ่นดอกหลอกเด็กหลอกเด็ก อันนี้ อันนี้วรุตาไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ก็เขียนว่า แต่ก็เขียนว่า Alice Take Off ไม่แน่ใจ เป็นการ์ตูนของเด็กๆ แก่แล้วไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไร อ่าใช่ ไอตัวนี้ที่วรุตาบอกนี่คือราตาตุย เป็นหนังที่แบบโหยวรุตาชอบมากดูไม่รู้กี่กี่กี่รอบแล้วเนี่ยราตาตุยน่าน่ารักมาก ส่วนไอตัวนี้ก็แน่นอนค่ะเนโมเนโมโหยของหลอกเด็ก หลอกเราด้วยล่ะ ไม่ใช่ดอกเฉพาะเด็กอย่างเดียวน่ารักมากเลยค่ะทำให้เด็กทานอาหารไอทานไอ นมได้น่ารักทานไปด้วยแล้วก็มีความสุขด้วย happy happy โอ้โห นี่แค่แค่ซองก็น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น่ารักน่ารักจังเลยเห็นแล้วก็โอ้ยตายตายตาย happy happy อ่ะแล้วก็มาดูนี่โหย งวดที่แล้ววรุตาก็แนะนำไปเรื่อง milk rice นะคะ ก็จะใส่นมเข้าไปด้วยวันนั้นบอกว่ามีน้ำตาลแล้วก็ข้าวอย่างเดียว ก็ใส่นมด้วยนะคะ แล้วตามไปด้วยผลไม้รสต่างๆค่ะ ผสมลงไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆผสมกันไป น่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเกิดบางคนอยากจะเพิ่มงาถั่วหรืออะไรใส่ลงไปก็ได้ค่ะข้าวโพดอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไร ไอ้บ้านเราก็เรียกลูกเดือย อันนั้นก็ใส่ลงไปได้ค่ะ น่าทานมากๆเลย อันนี้เป็น เป็น เป็นข้าวผสมน้ำตาล ผสมนม แล้วก็ใส่ผลไม้ลงไป รสชาติก็ดูตามนี้ค่ะ บางครั้งก็เป็นแอปเปิล บางครั้งก็เป็นเชอร์รี่ บางครั้งก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะใส่ปรุงเป็นรสชาติ อร่อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทานก็ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับที่นี่ที่คนเขาซื้อกินกัน ก็อย่างที่บอกว่าคนแก่ก็ชอบทานกันค่ะ แต่เราหนุ่มสาวก็ทานได้นะคะ ใช่เพื่อนๆ แล้วก็นะ ขนมปังค่ะ ขนมปังอันนี้ วันนี้โอ้ยมืด มีสองประเภท ประเภทหนึ่งก็ใส่ ธัญพืช ประเภทหนึ่งไม่ยังไม่ใส่เป็นขนมปังขาววรุตาไม่ค่อยทานแต่ก็โอเค ก็โอเค ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ค่ะ อันนี้วรุตาก็ได้มาสองอัน มืดมากๆเลย รู้สึกไฟมืดมาก โอ้ย ดูขนมปังแล้วมาดูช็อกโกแลตกัน เห็นไหมคะ กับหัวกับหางแล้ว ช็อกโกแลต อันนี้มันเป็นช็อกโกแลตเป็นแผ่นอะไร เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยค่ะ เปิดยังไงเนาะ เปิดยังไงเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดนะ อุ้ย อ้าว เปิดออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่มาดูนี่ เอาเริ่มแรกนี่ ดูกล่องนะคะ เขาจะมีว่าข้างในจะเป็นรูปแบบนี้ รูปผู้หญิง นี่ค่ะ เขาจะมีเป็นแบบอันเล็กๆเล็กๆเต็มไปเลยค่ะ แล้วก็ในแต่ละอันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ย เห็นไหมคะ หลายรูปหลายแบบทีเดียวเลยก็มีรูปผู้ชายด้วย แล้วก็มีรูปนี่ผู้หญิงด้วย เห็นไหมคะอ่าฮะฮ่าฮะโอ้ยมีหลายรูปหลายแบบเลย แต่ น่ารักมากเลย แต่ ชิมค่ะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆ ว่ารสชาติก็จะเป็นยังไง นี่ อืม เป็นช็อกโกแลตนม อร่อยมาก ทานได้ยามเครียด จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่น เครียดน้อยลง เพื่อนคนไหนที่เครียดนะคะ ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ทัน เครื่องมีปัญหาระบบขัดข้องเน็ตหมุนหมุนนะคะ วรุตาขอแนะนำช็อกโกแลตนี้ค่ะ แวะมาบ้านวรุตานะคะ แจกคนละอันสองอันเอาไว้ทานค่ะ ไว้กินคู่กับน้ำเวลาเราไลฟ์แล้วเราพูดแล้วคอแห้งเจ็บคอทั้งหลายแหละ มาเอาช็อกโกแลตไปทานนะคะ อืม นี่ละค่ะ แก้ความเครียดนะคะ ทำวิดีโอไม่ทัน ไม่ไม่ได้ส่งไลฟ์เยอะ อะไรหรืออะไรทั้งหลายแหละ ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตช่วยลดความเครียดทานไปแล้ว เครียดหายทุกอย่างโล่งค่ะ เอาเลยเพื่อน กินเลย เลยแหละ อืม อร่อย อร่อย อืม ไม่เครียด ไม่หลับคาจอละ งานนี้ เจ๋งๆ เฮ้ย เพื่อนๆ ถ้าใครเห็นอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ อร่อยมาก ตอนนี้ที่ประเทศเยอรมัน สี่ทุ่มห้านาที วรุตากินช็อกโกแลต เดี๋ยวไปปั่นจักรยานต่อ อันนี้แนะนำนะคะ อร่อยมาก ไม่หวานเยอะ หวานกำลังพอดี แล้วชิ้นขนาดพอคำ ทานได้เพื่อนๆ อร่อยแนะนำนะคะ อันนี้วรุตาก็ได้มาสามกล่องค่ะ สามกล่อง ส่วนอย่างอื่นก็เป็นช็อกโกแลตแท่งนะคะ เป็นช็อกโกแลตแท่ง ก็ ก็บอกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ช็อกโกแลต นอกนั้นก็จะเป็นนม อันนี้เขาก็บอกว่า โฟยมิลค์ ก็คือ เป็นนมกับนมผสมนะคะ นี่ละค่ะ ช็อกโกแลต ทานไปแล้วก็ชีวิตชุ่มชื่น อันนี้เป็นขนมน่ารักน่ารัก เห็นไหมคะ ใส่วาลนัทด้วย น่าทานมากเลยค่ะตัวนี้เป็น เป็นธัญพืชใส่ผสมถั่วลงไป ส่วนตัวนี้ นัสก็ถั่วค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ และก็ วรุตาได้ มาถึงแผนกผักนะคะอะโวคาโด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 นี่นะคะ ไม่ใช่กินแต่เนื้อนะคะ เม็ดก็กินได้ วารุตาไปฟังวิดีโอของพี่สมใจ ที่อยู่ นิวยอร์ก พี่ก็บอกว่าเม็ดของอะโวคาโด แก้โรคสารพัดอย่าง ทำน้ำชาก็ได้ กินสดก็ได้ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วไปตากแดดจะกินเหมือนกับกินหมากเลยละค่ะ วารุตาก็แน่นอนค่ะ รีบทำทันที เป็นอะไรที่ติดใจมากก็เลยเม็ดอะโวคาโดตอนนี้ก็ไม่ทิ้งแล้วค่ะ หั่นไว้ชิ้นเล็กๆ แล้วไว้ทาน อร่อย สุขภาพดีมาก เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอะโวคาโดมีน้ำมันเยอะมาก และเป็นน้ำมันที่ร่างกายต้องการทานนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะอะโวคาโด ถ้าจะให้ดีปลูกเองกินเองค่ะ สุดยอด นี่ค่ะเพื่อนๆ วรุตาได้ถั่วงอกมา ถั่วงอกนี้นะคะ ได้มาสามกล่องว่าจะเอาไปผัดกับหมี่ สามกล่องค่ะ ลดราคาแล้วนะคะ เขาติดป้ายแดงนี้แสดงว่าเขาลดแล้ว เขาลดลดเขาลดแล้วพร้อมจะลดแล้ว อันนี้สามกล่องพรุ่งนี้ว่าจะผัดกับ กับ เขาเรียกเส้นหมี่ โอ้ยไปทาน บางทีอาจจะทานโชว์ก็ได้ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยช่วงนี้ เครียดค่ะ เพื่อนๆ ใครเห็น ไอ้นี่ไหม ถ่ายสิคะ ลูกอะไร ลูกเมลอน เมลอนบ้านเราก็เรียกว่าแคนตาลูปไม่ใช่สิเนาะ ลูกเขาเรียกอะไรนะ เนาะ เมลอนน่ะ เมลอนน่ะ ลูกเล็กๆอ่ะ อ๋อ ดูสิลูกน่ารัก โอ้ย เท่าหน้าวรุตาเลยเนี่ยเนี่ย เท่าหน้า น่ารัก น่ารัก ปกติเราเคยเห็นลูกใหญ่ๆใช่ไหมคะ อันนี้ลูกเล็กน่ารักมากเลย แล้วมาพร้อมกับมะม่วง นี่มะม่วงยังใหญ่กว่าเมลอนซะอีกเพื่อนดู ดู ดูสิคะ เขายังนั่นกว่าอีก นี่แค่อวบอ้วนเฉยๆ แต่เล็กมากเลยค่ะ นี่เมลอน อันนี้มะม่วง อันนี้เมลอน อันนี้มะม่วง เมลอน มะม่วง เมลอน มะม่วงค่ะ อ่าฮะฮ่าฮะเพื่อนๆ อันนี้ก็เรียก เมนอี เมกดาริน เป็นส้มมาจากประเทศสเปน อยากชิมไหมคะ วรุตาจะแกะให้แกะ แกะชิมค่ะ วิดีโอรีวิวของยาวนานมาก อย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อน แต่ยังไงก็ดูให้ครบสามนาทีแล้วค่อยเขียนคอมเมนต์นะคะ เผื่อเป็นสแปมค่ะ เดี๋ยวเราไม่รู้กันว่าเพื่อนส่งสารมา เดี๋ยวไปตอบกลับไม่ถูกค่ะ นี่ค่ะ อืม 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 อือหือ อร่อยมากๆ อือหือ อรุตารับประกันคุณภาพค่ะ อือหือ อือหือ อืม อืม อือหือ ส้มแบบนี้นะคะ เขาจะวางเราไว้ ให้เราหยิบเองใส่ถุงแล้วไปชั่ง กิโลเนี้ยก็ตกอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบบาท กิโลหนึ่ง อืม อืม จิตใจมาก อร่อยมากๆ เพื่อนๆไปซื้อกินกันนะ อร่อยมาก อร่อยจริง อืม นี่เขาเรียก ที่นี่เขาเรียกสิทโทเนี่ยนะคะ นี่แหละค่ะ มะนาวลูกสีเหลือง บ้านเราจะลูกสีเขียวใช่ไหมคะ ที่นี่จะลูกสีเหลืองแล้วก็สีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวราคาจะแพงกว่าลูกสีเหลืองนะคะ ลูกสีเหลืองน้ำบางทีไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยอร่อยเท่ากับลูกสีเขียวค่ะ อันนี้วรุตาก็ได้มาสี่ลูกค่ะ เอาไว้ดื่มตอนเช้าคู่กับน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็จะช่วย ล้างลำไส้ล้างอะไรเราด้วยดีมากๆ มะนาวมีประโยชน์สุดๆเลยนะคะ ทานกันทุกวันให้ได้นะคะ ร่างกายเราจะได้แข็งแรงแข็งแรง อันนี้กีวีกีวี Do you know kiwi kiwi อันนี้สีเขียวเป็นกีวีสีเขียวค่ะ ตั้งแต่ไลฟ์มานี่ประสาทเสียแล้วค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ดูให้ถ้าจะน่ารักมากดูให้จบวิดีโอด้วยนะคะ <laughs> กีวีค่ะวรุตาก็ได้สอง สี่ หก เจ็ดมาได้มาเจ็ดลูกค่ะ แต่กีวีสีเขียวปกติแล้วมันจะเปรี้ยวนะคะ แต่ที่นี่โหยหวานมาก กินไปงวดที่แล้วที่ไปกินกีวีนะอร่อยอร่อย เดี๋ยวมีโอกาสจะกินโชว์อีกรอบนึงนะคะ ถ้ามีเวลา โอ้ยมันฝรั่ง มันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่มันไทย อันนี้มันฝรั่งค่ะ แต่อันนี้เดี๋ยว อันนั้นมันไทยไปไหน อันนี้มันฝรั่ง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันฝรั่ง อันนี้มันอเมริกา ไม่ใช่มันไทย อันนี้เขาเรียก Süßkartoffel ค่ะ มาจากอเมริกา ส่วนอันนี้ของเยอรมันมาจากตอนใต้ค่ะ อันนี้ของเยอรมัน อันนี้ของอเมริกา เออ คนละประเทศกันเนาะ เออ ไกลไกลส่งหัว ส่ง เขาเรียกบ้านเราก็เรียกมันเทศเนาะ ลูกมันสำปะหลังมันเทศ อือหือ มันเทศนี่แหละค่ะ จะเอามาต้มกิน และมันเทศที่นี่นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าต้มแป๊บเดียวมันนิ่ม มันไม่เหมือนแบบมันเทศบ้านเราบ้านเราคุณภาพดีกว่าค่ะ ของอเมริกา มันต้มแล้วมันนุ่มไวเหลือเกิน วรุตาก็เริ่มสับสนกับตัวเองแล้วเนี่ยเยอะแยะไปหมด อันนี้เพื่อนๆ ใครชอบมั้ง คงไม่มีใครกลัวกระเทียมนะคะ อันนี้ค่ะ โอ้ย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 มะเขือเทศอย่าร่วงอย่าร่วง แตงกวา วันนั้นมีน้องใครไม่รู้บอกว่าผมนึกว่าบวบ แตงกวาน้องไม่ใช่บวบ แตงกวา ที่นี่ก็เรียกว่าคัวกะ คัวกะ สามอันคัวกัน สามอันยาวเหมือนบวบบ้านเราเลยค่ะ แต่ที่นี่แตงกวาค่ะ แตงกวาที่นี่ก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ คือเล็กและก็สั้นเหมือนอย่างบ้านเรา แต่ที่นี่ แต่ที่นี่และนี่อีกแบบหนึ่งก็คือยาว เห็นไหมคะ เอาไว้ทำสลัดค่ะ อร่อยอร่อย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแอปเปิ้ลส้มกล้วย พริกหวานสารพัดเพื่อนๆอ้าแหม ของโปรดของวรุตาไม่ใช่ของครอบครัวของวรุตาค่ะ ก็จะมีมันฝรั่งทอด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไอที่มันเป็นแป้งแผ่นๆทอดและกินคู่กับซอสนะคะ อร่อยอย่างนี้เลย เพื่อนๆเห็นแล้วน้ำลายไหลกันมั่งไหมมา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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าร่วงมาแอปเปิลร่วงเพื่อนๆ โอ๊ยอย่ากลิ้งไปไหนสิคะลูก ยังไงคะ ดูแล้วเริ่มหิวกันหรือยัง ถ้าหิวมาเลยค่ะ เดี๋ยวส่งที่อยู่ไปให้ มาทานกันนะเพื่อนๆ ไลฟ์กันเยอะแล้ว ทำงานกันมาเยอะ เหนื่อยกันทั่วหน้ากันทุกๆคนแล้ว มาพักเหนื่อย มาทานข้าวบ้านพี่วรุตานะคะ แล้วก็มากินช็อกโกแลตคลายเหนื่อยกันด้วยค่ะ ยังไงก็ดูแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ให้พี่ด้วย เดี๋ยวพี่จะแวะไปหาค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย เก็บของ แต่ปลานี่ยอมรับเลยนะคะ อร่อยมาก ปลาแซลมอนลักซ์ ไปละ บ๊ายบาย ไปละค่ะ